รถไฟฟ้าน้องแมว ซอแววไม่ตรงปกนะครับ ปัญหาเรื่องชิปชิปเดือดมากนะ แค่ฟังวันนี้นะครับ เรื่องราวเป็นไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังละกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกว่าข่าวนี้นะครับที่มาเนี่ยก็คือมาจากเพจอีจันนะครับ ที่ผมไปเห็นข่าวมาเนาะซึ่ง เขาก็พูดถึงว่าวันนี้มันมีข่าวรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยน้องแมวอาจจะสเปคไม่ตรงปกจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับผมไม่ได้มาคุยคนเดียวเนาะคนที่จะมาผมมาชวนมาพูดคุยวันนี้นะ ต้องบอกว่าเขาเป็นทำสื่อรถยนต์ไฟฟ้าช่องจีนเขาก็เป็นผู้ใช้รถ ORA Good Cat เลยนะในฝั่งจีนนะครับ แต่เป็นตัว จี ที นะฮะนั่นแน่นอนนะไม่ใช่ใครอื่นนะก็คือพี่ติงนะฮะจากช่อง ที ไอ วาย บายติงนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเวล สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
เออ ต้องบอกว่าพี่ติ่งก็เป็นในฐานะว่าเออวันนี้แกก็ใช้ตัวรถก่อนหน้านี้ก็คือมี Tesla Model S นะครับ และส่วนไอ ORA Good Cat เนี่ยคือภรรยาบอกให้ซื้อเพราะชอบ ต้องบอกว่าวันนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้อะไรนะ อันนี้คือเรามาพูดในฐานะเราเป็นสื่อเราเจออะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องพูดตาม fact แล้วก็ชวนทุกคนคิดไปด้วยกันว่าเฮ้ยมันเป็นจริงหรือเปล่านะ เราจะชวนไปดูต่อภาพไปด้วยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ผมขอชวนพี่ติ่งคุยกันเริ่มจากข่าวนะครับ วันนี้ว่าพาดหัวข่าวเลยนะครับอ่ารถไฟฟ้าแมวซอแววไม่ตรงปกนะครับ อันนี้คือจากเพจอีจันนะฮะผมก็เลยจะต้องมาชวนกันคุยนะครับ รายละเอียดข่าวเนี่ยเขาบอกว่าไอตัวสเปคเรื่องของตัวชิปเนี่ยของตัวรถ Great Wall ไอตัว ORA Good Cat เนี่ย ชิปนะครับมันไม่ตรงตามที่โฆษณาเอาไว้ ซึ่งอันนี้เป็นข่าวที่ทางฝั่งจีนนะครับอ่าปักกิ่งนี่เองนะครับว่าเอ้ยเขาได้ไปโฆษณาว่าเขาจะใช้ ซี พี ยู รุ่นนี้นะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าเขาอ่ะไม่ได้ทำให้นะครับ มันก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันไม่ตรงปกจริงหรือเปล่าหรือยังไงนะครับอันนี้ ORA เขาบอกว่าในหน้าการนำเสนอผลิตภัณฑ์อย่างเป็นทางการของเจ้าตัวแคทระบุว่าชัดเจนว่ารถมีบริการแพลตฟอร์มอัจฉริยะระดับมืออาชีพจากโปรเซสเซอร์ แปด ไคโล ซี พี ยู นะครับ ไอ้ Qualcomm ตัวนี้แหละ แต่ว่าความเป็นจริงเขาใช้เจ้าตัว Intel สี่ ไคโล เมื่อเป็นชิปตัวเก่านะครับ ซึ่งอันนี้คือเขา quote ไว้ตอนที่เขาโปรโมทขายในฝั่งจีนนะฮะ เมื่อวันที่ สิบ นะครับ พฤศจิกายนเนี่ยเขาได้ลบคำอธิบายนี้ออกนะครับ แล้วคนก็ไปเรียกร้องว่า เฮ้ย ให้ทาง ORA เนี่ยชดเชยนะครับ ให้กับเจ้าของที่สั่งก่อนสิ้นปี สองห้าหกสี่ หรือปีนี้นะครับ ซึ่งทาง ORA ก็ออกมาชดเชยให้นะครับ ก็คือว่าเขาชดเชยด้วยแพ็กเกจเสริมสำหรับคนที่สั่งรถไปแล้วเนี่ยว่าจะชดเชยให้ เจ็ดพันสองร้อย หยวน หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ หรือประมาณ สามหมื่น บาทนะ พร้อมกับแพ็กเกจอัปเดต Infotainment นะครับ CarPlay HiCar Onboard ดูแลระบบสาระบันเทิงนะครับ แล้วก็ อ่า เรื่องของประกันระบบไฟฟ้าตลอดนะ แต่ทำไงทางคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยที่จองเข้าไปเขาก็ไม่พอใจเนาะ ซึ่งไอตัวชิปเนี่ยต้องบอกงี้ ไอชิปเนี่ยมันใช้ใน Infotainment เพราะรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยหลักๆเนี่ยไอตัว ซี พี ยู เนี่ยคือมันเหมือนสมาร์ทโฟนเนาะ แต่มันขยายร่างนะครับ ไอ ซี พี ยู พวกนี้ก็เลยเอาไปใช้นะครับ อ่ะทีนี้เราก็เลยจะมาชวนถามว่าวันนี้ไอ้ข่าวที่มันเกิดขึ้นที่ปักกิ่งเนี่ยมันเป็นที่ไงยังไงมายังไงนะ ผมถามคนทางฝั่งปักกิ่งทางจีนเลยนะครับ
ก็คือถ้าเกิดใครได้ติดตามช่องผมตั้งแต่ต้นๆน่ะช่วงที่ผมทำเกี่ยวกับข้อมูลสเปคของ ORA Good Cat ไปดูย้อนหลังได้เลยนะฮะไปดูที่เราสอบสเปค
ครับ อ่า
ORA กันเนี่ยจะเห็นชัดเจนเพราะผมบอกชัดเจนเลยว่ามันจะมี
อ่า
Adreno หกสี่ศูนย์ มันมี Qualcomm แปด Core ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ความผิดผมนะมันมาจากเว็บไซต์ของเขาจริงๆ
อ่าครับ
ตรงนั้นน่ะเป็นข้อมูลหน้าเว็บไซต์นะช่วงที่ผมทำทำคลิปนั้นน่ะมันประมาณสัก
ครับ
สี่ห้า เดือนที่แล้วข้อมูลหน้าเว็บไซต์ยังเป็น Qualcomm ชิปเซ็ตอยู่แล้วก็เป็น
อ่า
Adreno หกสี่ศูนย์ จริงๆตามที่เขาเคลมกันเลยว่าเนี่ยมันไม่ตรงปกนะฮะเหตุการณ์
ครับ
ตอนที่เริ่มมี
ครับ
user มาเริ่มบ่นว่าเออเขาอยากจะลงแอปนู่นนี่นั่นเป็นกลุ่ม Advanced User เขาจะเน้นรีดประสิทธิภาพทุกอย่างที่มีในรถแหละพูดง่ายๆเขาก็สังเกตแล้วเอ๊ะทำไมมันลงบางแอปพลิเคชันไม่ได้พอไปเทียบกันกับไอ้รถรุ่น
อ่าอ่า อ่า
Black Cat หรือ White Cat มันลงบางแอปได้ทำไมนี่ลงไม่ได้อะไรเงี้ยก็มีคำถามขึ้นมาเอ่อ user คนนั้นเขาเลยงงเขาเลยแบบมีมีความสงสัยแหละเลยไปค้นหาวิธีที่
ครับ
sideload อารมณ์ hack นิดๆนะนะครับแล้วก็โหลดเอาเอ่อ ไอ ดี เอ หกสี่ เข้าไปเพื่อเช็คว่า ซี พี ยู จริงๆมันคืออะไรอ่าแล้วพอไปเช็คแล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าแทนที่จะเป็นตามที่เขาโฆษณาเป็น
ครับ
Qualcomm แปดแกนอะไรเงี้ยกลับกลายเป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก สี่แกนนะครับซึ่งถ้าเทียบรุ่นแล้วมันมันก็จะตรงกับรุ่นที่ประกาศตัวมาเป็น Intel Atom ช่วงปี สองพันสิบหก อ่ะอันนั้นคือที่เขาเทียบเคียงสเปคกันอ่าแล้วพอพอพอเขารู้เรื่องนี้เขาก็เคลมละเขาก็บอกให้เจ้าของรถหรือบอกให้เนี่ยไอ้กลุ่มที่สงสัยเรื่องนี้ไปเคลมกับทาง
อ่า ครับ
Great Wall Motor น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะในในรายละเอียดเราไม่รู้ว่ามันมันไปย้อนแยะมันไปต่อกันมากน้อยแค่ไหนแต่ทาง
อ่า
Great Wall ยังไม่ได้ออกมาจัดการเรื่องนี้ชัดเจนนักจนมาถึงช่วงปลายเดือนพฤศจิกใช่วันที่ยี่สิบสองถ้าจำไม่ผิดเขาประกาศหน้าแอปของเขาเลยว่าเออมันมีปัญหาเรื่องชิปเซ็ตขาดแคลนนู่นนี่นั่นและรถที่ซื้อไปก่อนจะถึงหมดสิ้นปีเนี่ยอาจจะได้รถได้รับผลกระทบตรงนั้นรถในจีนนะเขาไม่ได้บอกว่ารถส่งออกหรืออะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้รถในจีนนะฉะนั้นเราต้องฟังข้อมูลอย่างนี้นะคือที่เขาประกาศคือรถที่ขายในจีนนะครับ
อ่า อืม อ่าอ่า
มันมีผลกระทบตรงนี้แล้วก็เขาก็จะทำการเยียวยาแหละแล้วตอนนี้ก็คือตอนที่เขาประกาศไอ้แพ็กเกจเยียวยาที่เวลบอกอ่ะมูลค่า
ครับ อา
เจ็ดพัน กว่าหยวนเนี่ยครับก็จะรวมถึงพวกแพ็กเกจการได้ subscription ฟรีในตัว entertainment ภายในรถเนี่ยจากหนึ่งปีปีแรกเนี่ยขยายให้อีกสองปีก็เป็นสามปีนะครับ
ครับ อา ครับ
แล้วก็จะมีการพัฒนาจำเพาะเลยเพื่อให้มารองรับกับตัว เอ็กซ์ แปดสิบหก Architecture ตัวเนี้ยที่มันอยู่ในรถเนี่ยให้รองรับ
อา อา
HiCar แล้วก็ CarPlay นะ HiCar มันจะเป็นระบบของ Huawei อ่ะ Huawei เวลาเราต่อกับรถอ่ะแล้วก็ CarPlay ของ
อา ครับ
Apple นะครับก็เดี๋ยวน่าจะน่าจะ launch ภายใน สาม เดือน สี่ เดือนเขายังไม่ได้บอกระยะเวลาชัดเจนแต่ตรงนี้มาแน่นอน
ครับ
แล้วก็อันดับที่สามที่เขาบอกก็คือเป็นการเพิ่มระยะประกันของซันเตียนนะครับจะมีมอเตอร์แบตเตอรี่แล้วก็ระบบชุดควบคุมเนี่ยจาก
อา อา ก็พวกระบบไฟฟ้าอา
ห้าปีเออจาก ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่นโลเนี่ยให้เป็น lifetime เลยให้เป็นแบบตลอดอายุรถสำหรับเจ้าของมือแรกนะใช่ฉะนั้นเขารวมเขาประเมินมาแล้วเนี่ยไอเนี้ยก็คือมูลค่าประมาณ
อา อา
เจ็ดพันสองร้อย หยวน แล้วหลังจากที่เขาประกาศเนี่ยข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ Qualcomm ก็เปลี่ยนไปเขาเอา Qualcomm ออกจากหน้าเว็บไซต์นะฮะแล้วก็ใน spec sheet อ่ะเขาเปลี่ยนจาก Qualcomm เป็น Intel แต่เปลี่ยนได้สักพักเขาเอาออกเลยบรรทัดนั้นไม่มีละนะมันจะมีสอง
อา
phase นะ phase phase แรกคือมีคือไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวเดี๋ยว
<chuckles>
Intel ขาดตลาดด้วยกูหาไม่ได้ทำไง
อา นี่ นี่พี่
หยอกนะ
พี่พูดแล้วเหมือนอารมณ์ขายมือถืออะ เนี่ย นี่ผมเปิดมือ มือถือเนี่ย คือเวลาเราจะซื้อสมาร์ตโฟนเนี่ย
อ่า
แม่งต้องดูอย่างเงี้ย เออ ถ้าอย่างเงี้ยในตารางเนี่ยเขาโพสต์มาตอนขาย พรอดักต์ อะ แล้วเขาทำไม่ได้อะ อา อย่างเงี้ยมันถือว่า เขาเรียกว่าภาษาคุณเคลมเกินความเป็นจริง
ใช่ over advertisement อ่าคือโฆษณาเกินจริง
อา ใช่ๆอา
นะแล้วก็สำหรับรุ่น สี่ร้อย Tech ไอ้รุ่นเริ่มต้นบ้านเราอ่ะจะเป็นของ เจียฟา Tech ซึ่งก็จะเป็นชิปเซ็ตของจีนฉันใครซื้อ
ครับ
สี่ร้อย
อา
Tech ไปไม่ต้องกังวลอะไรเลยมันน่าจะได้ตัวเดียวกันแล้วไม่มีการผิดไปจากการโฆษณาแต่รุ่นรุ่นถัดมาเนี่ยถ้าอยู่ในจีนเนี่ยเขาก็ถ้าซื้อช่วงต้นปีเนี้ยที่ผ่านมาเขาก็ต้องมีความคาดหวังว่าจะได้ Qualcomm นู่นนั่นถ้าคนดูดูแบบสเปคชิปเซ็ตมากๆเนี่ยนะเขาอาจจะเล็งว่าเขาต้องได้ Qualcomm เขาต้องแบบได้ลื่นปึ๊ดจอลื่นปึ๊ดลงเกมได้ตัวกลางขึ้นมาเนี่ยจะมีแค่ตัวรุ่นเริ่มต้นสุดเท่านั้นที่จะใช้ของของจีนนะครับใช้ชิปเซ็ตของจีนอ่าแล้วรุ่นถัดมาก็จะเป็นของ
อันนี้คือรุ่นไหนพี่? ครับ ครับ
Qualcomm ซึ่งปัจจุบันส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ Intel ละนะครับแต่ว่า
ครับ
ข้อมูลที่มีความจำเป็นสำหรับตัวรถอ่ะพวกนี้ยังอยู่นะมันเอาไม่ได้นะอย่างเช่นแบตเตอรี่กี่กิโลวัตต์การขับเคลื่อนเป็นยังไงระบบช่วงล่างอะไรยังไงไอ้พวกที่ความเป็นรถน่ะมันต้องยังอยู่ไอ้ตรงนี้มันเหมือนกับเป็นโบนัสนะฮะมันเหมือนกับเป็นแบบอารมณ์ประมาณ
อาๆ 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 อา ครับ อา พวก อา อา
ได้ก็ดีแต่ไม่ได้มันถึงกับขับไม่ได้ไหมก็ไม่ใช่นะความเป็นรถเนี่ยมันก็ยังเป็นรถอยู่มันไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับระบบช่วยเหลือการขับขี่แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันกับ
พูดง่ายๆครับ ๆ ครับ
safety ด้วยอันนี้สำคัญมากคือมันอาจจะมีการใช้ชิปเซ็ตในการตั้งค่าต่างๆก่อนจะเริ่มขับแต่คุณ save ค่านั้นไปแล้วอ่ะไอ้ตรงนี้มัน hardwire ไปกับรถละนะฮะมันเป็นไปตามค่าที่คุณตั้งนะถ้าคุณไม่ไปจิ้มจอเล่นระหว่างขับอะไรเงี้ยคือจิ้มจอมันก็ไม่ให้เปลี่ยนด้วยเวลารถเคลื่อนที่อยู่เนี่ยบาง
ครับ ๆ อา ครับ อา
setting มันไม่ให้เปลี่ยนด้วยซ้ำนะครับฉะนั้น
อาครับ
จะ
ครับ
ชิปเซ็ตช้าจะเร็วตรงนี้ไม่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย
แล้วมันมีผลกับฝั่งไทยอะไรยังไงบ้าง ต้องบอกว่าในสเปกฝั่งไทยที่ผมไปเปิด อ่า หน้าจอนะครับ ต้องเรียกว่าหน้าจอของทางเว็บไซต์ที่ขายรถของทาง Great Wall Motor Thailand เลยนะครับ คือเขาก็จะพูดถึงเรื่องของ ไอตัวสเปคเอ่อเรื่องของตัวรถเขาไม่ได้พูดถึง ซี พี ยู ไงเขาพูดถึงว่าอ่าการอัปเกรดผ่านออนไลน์การเชื่อมต่ออัจฉริยะอ่าเรื่องระบบแพลตฟอร์ม Lemon Platform ซึ่งมันเป็นส่วนช่วยเหลือนะครับคือเขาไม่ได้เคลมว่าคุณจะได้ชิปอันนี้เข้าใจใช่ไหมฉะนั้นผมมองว่าถ้ามันยังทำงานได้ในส่วนที่เขา promise คุณคนที่ผลิตสินค้าเนี่ยสัญญาว่าฉันจะให้สินค้าฉันเนี่ยทำฟังก์ชันนี้ได้เขาทำได้เนี่ยก็เรียกว่ามันไม่ได้ overclaim ผมก็เลยอยากให้ทุกคนมองว่าเฮ้ยอ่าคนบอกเฮ้ยมันจะรู้สึกหน่วงๆนะ มันหน่วง ต้องเข้าใจว่าวันนี้ทุกคนอยากได้รถแต่ว่า chipset แม่งขาดแคลนเขาก็ต้องหาวิธีแก้ปัญหาในฝั่ง production แต่เขาไม่ได้ promise ว่าเขาจะให้ chipset คุณอันนี้ฉะนั้นผมมองว่าอันเนี้ยเขาไม่ได้ miss หรือ overclaim หรือไม่ได้แบบผิดสัญญาอะไรอ่ะเมื่อกี้เราตัดเรื่อง ซี พี ยู ไปแล้วว่าของไทยนะครับ Great Wall ไทยไม่ได้สัญญาว่าจะใส่ chipset ซี พี ยู ตัวนี้มาฉะนั้นบ้านเราไม่ต้องเครียดมากเราไม่ต้องกังวลนะครับและคิดว่าในไทยเองเนี่ยทาง Great Wall เขาก็ออกมาพูดแล้วนะครับว่าไอ้เรื่องของ chipset อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมขอขอขึ้นหน้าจอของ Great Wall นิดนึงนะครับมีพื้นที่พูดอธิบายหน่อยนะครับเขาคอมเมนต์มานะฮะในใน Great Wall ว่าเนี่ยทางเราขอชี้แจงว่าสำหรับเรื่อง chipset ในรถ ORA Good Cat ที่นำมาจำหน่ายในประเทศไทยจะเป็นคนละตัวกับในข่าวในประเทศจีนนะครับส่วนในประเทศไทยทางเราไม่ได้มีการสื่อสารชื่อแบรนด์ของชิปที่เราจะใช้นะครับเนื่องจากการนำรถเข้ามาในประเทศจีนเราต้องมีการปรับจูนตั้งค่าซอฟต์แวร์รวมถึงเลือกใช้ชิ้นส่วนที่เหมาะสมกับการใช้งานของผู้บริโภคในแต่ละประเทศนะครับฉะนั้นมั่นใจว่า chipset ที่เราใส่ใน ORA Good Cat เนี่ยเหมาะสำหรับ Good Cat ที่ใช้ในตลาดประเทศไทยนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพตามที่เขา promise เอาไว้นะครับ อันนี้ผมเอามาให้ดูนะฮะอันนี้คือคอมเมนต์ที่ Great Wall มาตอบในเพจอีจัน นะครับก็จะได้เข้าใจนะครับถ้าเกิดเขาทำไม่ได้ตามที่เขาสัญญาไว้ว่าเอ้ยไอ้ระบบนี้ต้องใช้งานได้แล้วใช้ไม่ได้เนี่ยอันนี้ผมว่าไปเคลมได้
ถ้ามันทำไม่ได้ตามที่เขาบอกอ่ะผมยังไงก็ต้องเคลม เพราะผมคิดว่าถ้าเกิดเขาโฆษณาไปแล้วอ่ะ
วันนี้ผมอยากจะบอกทุกคนนะว่าหลายคนอาจจะมีมุมมองกับภาพอคติกับรถยนต์จีนนะครับเออคุณบอกเว้ยรถจีนมันกิ๊กก๊อกเทคโนโลยีคือเราติดภาพจีนแดงไปอันนี้ผมอยากจะผมไม่ได้แก้ตัวนะแต่ผมอยากบอกว่าวันนี้คุณลองมองดีวันนี้จีนมาปีนไม่เหมือนเดิมอีกแล้วจีนเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าผมบอกเลยในบ้านเราในที่สุดเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าจีนจะเข้ามาตีตลาดและเป็นผู้นำรถยนต์ไฟฟ้าจีนในบ้านเราเป็นตลาดแมสที่สุดแล้วนะครับเพราะรถยนต์ไฟฟ้าจีนนี่ทำได้ถูกที่สุดแล้วอย่าลืมว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ สาม เนี่ยก็ทำที่จีนนะ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Pure Electric เนี่ยก็ทำที่จีน นะครับเพียงแต่แบรนด์มันไม่ใช่ของจีนนั้นฉะนั้นผมมองว่าวันนี้ถ้าคุณคิดว่าจะใช้รถยนต์ไฟฟ้ายังไงคุณก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะใช้รถยนต์ไฟฟ้าจากจีนคืออคติอ่ะมันดีได้ถ้าเรามองว่าเฮ้ยเราระแวงเพื่อจะชัวร์เช็คให้แน่ใจแต่ถ้ามันปิดกั้นทำให้คุณมองไม่เห็นโอกาสที่มันกำลังเข้ามาเนี่ยอันนี้น่าเสียดาย
ก็อย่าปิดกั้นแล้วกันนะ อย่างที่เวลบอกอ่ะ ในจีนตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ คือของไม่ดีมีไหมมันก็มีของไม่ดีที่คนคนที่ที่ไทยเขาเอาเข้าไปขายมันก็มี
ครับ ครับ มันก็มี
ฉะนั้นการที่จะเลือกซื้ออ่ะมันก็ต้องดูว่ามันไปเลือกซื้อจากจากคนที่เขาตั้งใจเอาของดีมาขายหรือเปล่าใช่ไหมผมก็ไอ้ที่ทำให้ดูที่เนี่ยก็จะเป็น
อา ครับ
ของที่เขาใช้จริงๆเขาขายจริงๆมีผู้ใช้จริงๆก็อยากจะให้เปิดเปิดเปิดใจรับหน่อยอ่ะคือรับข้อมูลตรงนี้ลองดูว่ามันเป็นไงแล้วมีคอมเมนต์มีอะไรก็เข้ามาด่ามาดราม่าก็ได้ครับเดี๋ยวเราจะมาถกกันไม่เป็นไร
ครับ ครับเพราะว่ามันไม่เหมือนเดิม ก็เป็นว่า อ่า เรื่องของ overclaim นะครับ วันนี้นะฮะ เราไม่ได้เห็นว่าวันนี้ทางค่ายไม่ได้ overclaim และก็ไม่ได้โปรโมทเรื่องของชิปเซ็ตอะไรที่เขาพูดออกไปไม่ได้ promise คนไทยเรื่องของชิปเซ็ตว่าจะใส่ ซี พี ยู ตัวนี้ ฉะนั้นไอ้ประเด็นนี้ประเด็นนี้ตกไปนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง ที ไอ วาย by ติ่งด้วยนะครับ ติดตามรถยนต์ไฟฟ้าจากฝั่งจีนแบบสดๆนะครับ อ่า อัปเดตกันนะฮะ แล้วพี่ติ่งจะไปลองอยากรู้อะไรคอมเมนต์ไปหาช่องแกนะครับ
ครับเมนมาได้เลย
โอเคส่วนผมก็จะ ดูให้ทั้งฝั่งอเมริกาและฝั่งจีนนะฮะ ก็จะชวนพี่ติ่งมาไลฟ์ในช่องนะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ติ่งครั้งหนึ่งนะ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยครับ